เดี๋ยวกู โดนแน่
จังไรเทวีกับอปีเทวัน เชิญครับ โอ้โหอีเอ้ย
กูมียางกูมียา
โอ้โหครับเชิญครับ โอ้โห ตอแหลยันเล็บ สวยเหลือเกินอ้าวหมุน ลิเกเลิกกูจะจับมึงตรวจเยี่ยว
กูไม่ได้โดดมาไอ้เหี้ย
เชิญครับ ชื่ออะไรอ๋อเล่นได้เหลือเกิน
อย่าสิคะจะเป็นผู้ชายมือเร็วใจเร็วสิ ไม่เคยโดนไม่เคยถูกเนื้อต้องตัว
น่ารักขนาดนี้ ถามจริงมีผัวมาแล้วกี่คนครับ ผมไม่ต้องเขินแล้วครับ
ไม่ได้เคยกำลังนับอยู่
โอ้ พอถึงก็กำลังนับกูไม่ดำของเมนเลยเหรอเอาดีๆมีผัวมาแล้วกี่คนครับ
เอาตรงๆหรือเอาหลอกๆ
เอาจริงๆอ่ะเอาชีวิตมึงจริงๆอ่ะเอากี่คนคะ
นับไม่ถูกไว้อะ นับไม่ลง ไม่ระวังตายเลยมึงเนี่ยบอกให้เป็นผู้ชายมือเร็วใจเร็ว
หงเนื้อหงตัว ชื่ออะไรคะ
ชื่อเหรอคะ
ค่ะ
ชื่อนอสอ ฮีเมนฮืน
อ๋อชื่อฮีเมนฮืนของกับผมเลยครับ
เกาหลีเนาะ
เกาหลีครับ
ดีแล้ว
ชอนชัยฮี ครับ
ระวังตายเลย
เอาร้องเพลงกันไปแล้ว
เวลาพี่พูดอย่าพยายามมือยื่นมาเป็นมือเร็วใจเร็ว
ค่ะ เอาเขาร้องเพลงกันไปแล้วเราร้องกลอนกันไหม
ลิเก
ลิเก
เย่
เชื่อไปลิเก
ไม่ได้ได้
พี่ขวดครับหวานหวาน ว่าสวยแท้งามแท้สวยยิ่งกว่าแม่พี่ตั้งเยอะ
กูปวดปาก
เอายามได้เจอเจ๊ละกา อยากเข้าไปหา ชิดใกล้ ต่อของเราคนละท่อน
ว่าจริงหรือจ๊ะ
นี่
พี่จ๋า
ของจริงดวงแก้ว
ที่พี่ ไม่มา นาน แล้วติ แค่ไป กับ ไหน เจ้าลือ คือ
ตั๋วรถไฟหมดยังวะ
ก็ลือเฮียก็ลือ
ก็ลือนะ
ฟังดิฟัง
วันนี้พี่มังบอกรัก อยากเข้าไปทักทายเจ้า พี่ขอบอก แม่แก้มขาวพี่จะบอกรักเจ้า ได้ไหมหรือ อ่ะมึงแหละ
เลี้ยว แต่ ทำไม นั้น
อีเหี้ยเดี๋ยวกูร้องอะไร
ก็มา
ใครมีทูบสักเก้าดอก
ฮัลโหล เจ้าน้อ พ่อ
ไอ้เหี้ยลิเกพิจิตรมาอีกมีเฮ้อด้วย
No you know
สมมติพี่จะ ไปขอ
ไม่ได้แดก
ให้น้องจงรออีกสักนิด พี่ขอบอก แม่มิ่งมิตร รอพี่อีกนิด
เลย
นะอีเออ ก็เลย
เก่งมาก
อ่ะมึงตามมึงนะ อ๋อโอ้ยเหี้ยขวาคอด้วย
ให้นั้น ก็ไม่ร้อน ฮัลโหลแต่ ฮัน ดวงเล่า
โอ้มีดวงเก้าด้วย
แต่ ไป เอ้ย เฮ้ย
โอ้ยเหี้ย เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวที่หูหลุด พี่ฮะ ถ้ารู้ว่าโดนที่ผัวแล้วจะโดนส้นตีนเนี้ยแล้วไม่มีดีกว่า
เดี๋ยวพี่อุ้มเธอไปไม่ต้องเดินให้เมื่อยน่อง
ขออยากลำอ่ะ
เราอยากลำไม่ต้องลำไม่ต้องลำไม่ต้องลำนะคะขอร้องล่ะ
จะมาฉากแรกแล้วดวงเก้าไม่ให้ลำอ่ะ
แต่เบิ้มเล่นลิเกกูก็ปวดหัวคนนึงมาเจอมึงอีก
ไม่อยากลำอ่ะ
เดี๋ยวพี่อุ้ม
เหรอ
แล้วนาดรั่ว
เจมาน บอกว่าตามมาไม่ได้ไงตามมาไม่ได้มีอะไรไว้คุยกันวันหลังก็ได้
มาดักรอดาวดี วันนี้ต้องบอกความรักให้ดาวดีรู้ให้ได้ว่าข้ารักดาวดี
เอ๊ะ ก็บอกว่าคุยกันวันหลังไงคุยตอนนี้ไม่ได้จริงๆ
รอข้าก่อนสิดาวดีดาวดี รอข้าก่อนดาวดีสเลมาน โอ้โห อะไรเนี่ย เห็นธนาบอกว่า รับสเลมานเป็นบุตรบุญธรรมแต่นี่สเลมานกำลังจูจีอุย